อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วิเคราะห์บอลยูโรป้าลีก สลาเวียปรากปะทะเลสเตอร์ซิตี้ ณ สนามเวอร์ซีสตาดิโอ เวลาเที่ยงคืน 55 เลสเตอร์ต่อปป ยินริก เตอร์ปิซอฟสกี้กุนซือของสลาเวียปรากเกมนี้ขาดแกนหลักหลายคน ดาวิดโฮวอกาแบ็คขวา กับปีเตอร์เซฟซิก โดยที่จะลงเล่นก็มีปรับไป 2 จุดนี้เลย ส่วนที่พอปคู่เซนเตอร์อังเดรคูเดล่าลงยืนคู่กับดาวิดซิมาส่วนเกมรุก อังเดรลิงเกอร์ทำเกมเป็นหลักและแยนคุสตายืนยิงหน้าเป้า ส่วนเบรนแดน ร็อดเจอร์โค้ชของทางฝั่งเลสเตอร์เกมนี้มีขาดหลายตัวที่บาดเจ็บ กองหลังเวสลีย์โฟฟาน่า เวสมอร์แกน เจมส์จัสติน กองกลางเดนิสบลาสแต่ที่จะลงก็ยังคงแน่นพอสมควร แคสเปอร์ชไมเคิลลงเฝ้าเสา เกมลุกเจมส์แมดดิสัน ฮาเวบาน แต่หัวหอกปรับเอาเคลิซี่อีฮานาโชลงยิงบ้าง เกมคู่นี้สลาเวียปรากจากลีกเช็กนั้น ทีมยังเป็นจ่าฝูง และแกร่งอยู่พอสมควร กับการชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุดในทุกรายการ งานนี้จะเปิดบ้านต้อนรับทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างเลสเตอร์ ที่ผลงานก็ดีไม่แพ้กันกับการชนะ 3 จาก 4 เกมหลัง งานนี้แม้จะ rotation ไปบ้าง แต่กับราคาบอลออกมาปอปอเลสเตอร์มาต่อดูแล้วไม่ง่าย เพราะเจ้าบ้านจากลีกเช็กดูจะแกร่งพอสมควร และทางทีมเหย้าก็ไม่น่าจะพ่ายกับเกมนัดนี้ วางรองไปดีกว่า ผลที่คาดเสมอกันไป 1-1 เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้อัปเดตสภาพความพร้อมของลูกทีม ก่อนจะออกไปเยือนสลาเวียปรากในศึกยูโรปาลีกรอบ 32 ทีมสุดท้ายนัดแรก ที่จะลงเตะกันในคืนวันพรุ่งนี้ คิกออฟเวลาเที่ยงคืน 55 นาที เลสเตอร์มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายคน ล่าสุดริคาโด เปเรล่าแบ็กโปรตุกีสที่กลับมาลงสนามให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่อง ก็มีอาการกล้ามเนื้อตึง และไม่ได้เดินทางไปกับทีมในเกมนี้ ส่วนเจมส์จัสตินที่รับบาดเจ็บหัวเข่าในเกม FA คัพกับไบรตันก็ได้ฤกษ์ได้ยามผ่าตัดในวันพรุ่งนี้ นักเตะเกือบทั้งหมดฟิตที่จะพร้อมเดินทาง มีแค่ริคาโด เปเรราที่ไม่ได้เดินทางไปกับทีม เขารู้สึกตึงกล้ามเนื้อเล็กน้อย เขาจะพลาดในเกมนี้ แต่ก็น่าจะกลับมาได้ในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ ส่วนเจมส์จัสตินจะเข้ารับการผ่าตัดในวันพฤหัส และจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูร่างกายต่อไป ด้านทิโมธีคาสตานเย่เขาซ้อมกับทีมได้แล้ว และจะพร้อมในเกมสุดสัปดาห์ แต่โฟฟาน่าและอายุเซ่เปเรสคงต้องใช้เวลาอีก 2-3 สัปดาห์ เลสเตอร์จะออกไปเยือนสลาเวียปรากในคืนวันพฤหัส ก่อนจะกลับมาลงเตะพรีเมียร์ลีกกับแอสตันวิลล่าที่วิลล่าปาร์คในวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์ ฮาเวบานปีกฟอร์มร้อนแรงของเลสเตอร์ตั้งเป้ามีชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปลุยยูโร 2020 ในช่วงกลางปีนี้ มั่นใจมีโอกาสหากจะรักษาฟอร์มเก่งแบบนี้ต่อไป บานซึ่งยิงไปแล้ว 12 ประตูจาก 31 เกมในฤดูกาลนี้ มีชื่อประเดิมกับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในศึกอุ่นเครื่องกับเวลส์เมื่อเดือนตุลาปีที่แล้ว และด้วยฟอร์มที่คงเส้นคงวา จึงมีโอกาสไม่น้อยที่จะคว้าที่นั่งในทัพสิงโตคำรามไปเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกในชีวิต ในฐานะนักเตะอังกฤษศึกชิงแชมป์ยุโรปต้องเป็นแรงจูงใจและทำให้แน่ใจว่าคุณจะอยู่ในทีมชุดนั้นหลังจบฤดูกาลนี้ ทุกคนมองเห็นได้ว่าอังกฤษมีความแข็งแกร่งและมีคุณภาพครบถ้วน มันจึงไม่ง่ายเลยสำหรับทุกคน ตราบใดที่ผมรักษาฟอร์มที่ดีกับสโมสรเอาไว้ได้อยู่แบบที่เป็น และพัฒนาฝีเท้าเพิ่มขึ้นในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ หวังว่าผมจะสร้างโอกาสดีที่สุดให้กับตัวเองได้ สตีฟ บิเกนโฮ เฮดโค้ชเลสเตอร์ซิตี้ U23 กระตุ้นลูกทีมให้เดินหน้าสู้ต่อไป แม้ล่าสุดจะพ่ายให้กับแมนซิตี้ไป1-6 แมนซิตี้ได้ประตูในเกมล่าสุดจากเบนไนท์ เฟลิกซ์ เอเมนซา เลียมดีแลบ และอเล็กซ์โดเบสัน ส่วนเลสเตอร์ได้ประตูเดียวจากจุดโทษของเจคเวคคลิง บิเกนโฮกล่าวว่า เด็กๆได้สู้เต็มที่แล้ว โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลัง เกมนี้เรามีกลุ่มผู้เล่นที่ต่อกรกับคู่ต่อสู้ยาก แมนซิตี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยม บางครั้งคุณต้องให้เครดิตกับการเล่นคู่ต่อสู้ด้วย เราคือทีมที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมที่เข้ามารับงานที่นี่ แต่เป็นฝั่งที่คู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมทั้งการจบสกอร์ การเคลื่อนที่ที่มีประสิทธิภาพ สำหรับความพ่ายแพ้เด็กๆจะได้เรียนรู้จากมัน พวกเขาอยู่ในช่วงอายุเดียวกันที่ต้องก้าวต่อไป เราจะพาพวกเขาสู้ในเกมต่อไป และขอให้ยึดไว้ซึ่งทัศนคติเช่นนี้ และผมเชื่อว่าพวกเราจะทำได้ 4 ซุปเปอร์สตาร์ที่ 4 บิ๊กทีมพรีเมียร์ลีกต้องการเซ็นสัญญาในตลาดซัมเมอร์ แม้จะอยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งต้องรออีกหลายเดือนกว่าตลาดซื้อขายซัมเมอร์จะเปิดทำการ แต่หลายสื่อก็ได้มีการคาดการณ์กันไว้ล่วงหน้าแล้วว่า ในช่วงเวลาดังกล่าว น่าจะเป็นช่วงเวลาที่บรรดายักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกต้องทุ่มหนักจัดเต็มกันอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะฤดูกาลนี้ที่มีชื่อของนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ของวงการลูกหนังโลกตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่อง และบรรดาแฟนบอลก็หวังที่จะได้เห็นแข้งเงินล้านเหล่านี้ย้ายมาร่วมทีมเช่นเดียวกัน และนี่คือ 4 ซุปเปอร์สตาร์ที่ 4 บิ๊กทีมพรีเมียร์ลีกต้องการเซ็นสัญญาในตลาดซัมเมอร์ 1. แมนเชสเตอร์ซิตี้ เลโอเนล เมสซี่ ถือเป็นมหากาพย์ในการย้ายทีมที่ทั้งโลกเฝ้าจับตามอง เมื่อหนึ่งคือทีมใหญ่ที่พร้อมไปด้วยทรัพยากรเต็มมือ อีกหนึ่งคือนักเตะเบอร์หนึ่งของโลกผู้คว้าบัลลงดอร์มาแล้ว 6 สมัย อันที่จริงเมสซี่เกือบจะย้ายมาเล่นที่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว ติดตรงที่บาร์เซโลนาต้องการเงินค่าฉีกสัญญา 200 ล้านยูโร นั่นทำให้เมสซี่ต้องจำใจเล่นในถิ่นคัมป์นูต่อไปในปีสุดท้ายของสัญญา อย่างไรก็ตามแมนซิตี้ยังไม่ลดละความพยายาม พวกเขายังคงเกาะติดสถานการณ์ของเมสซี่อย่างใกล้ชิด และเป็นไปได้สูงที่เมสซี่จะย้ายมาร่วมงานกับเป๊ปอีกครั้ง หลังจากได้มีการพูดคุยล่วงหน้ามาแล้ว ในตอนที่เกือบจะได้ย้ายทีม และแม้ว่าแมนซิตี้จะเป็นเต็งหนึ่งในดีลนี้ แต่ก็ยังไม่สามารถประมาทปารีสแซงต์แชร์แมงได้ เนื่องจากพวกเขามีเนย์มาร์อดีตคู่ขาสมัยอยู่บาร์ซ่ากวักมือเรียกอยู่นั่นเอง 2. แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจดอนซานโช ดีลนี้ก็เกือบจะเป็นจริงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเช่นกัน หลังมีข่าวออกมาว่าเหลือเพียงแค่การตกลงเรื่องค่าตัวระหว่างทั้งสองสโมสรเท่านั้น แต่ท้ายที่สุดแมนยูก็ยอมถอนสมอ เพราะไม่อาจสู้ค่าตัวเกือบ100 ล้านปอนด์ที่ดอร์ทมุนด์เรียกมาได้ แต่ก็เช่นเดียวกันกับเมสซี่และแมนซิตี้ทีมปีศาจแดงก็ยังคงจับตาความเคลื่อนไหวของกองหน้ารายนี้อยู่อย่างต่อเนื่อง โดยพวกเขาหวังให้นักเตะรายนี้เข้ามาแก้ปัญหาแนวรุกฝั่งขวาอย่างจริงจังเสียที แม้ในระหว่างนี้สโมสรจะคว้าดาวรุ่งหลายคนเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งนี้แล้วก็ตาม ทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองก็น่าจะรู้ว่าพวกเขา ไม่น่าจะรั้งซานโชให้กลับไปยังทีมบ้านเกิดได้ และด้วยผลงานในบุนเดสลีกาณเวลานี้ที่เสี่ยงต่อการหลุดพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีก สโมสรเองก็หวังว่าเงินรายได้จากตรงนี้จะเข้ามาช่วยรองรับสถานการณ์ดังกล่าวได้ในซีซั่นหน้า หากเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จ สาวกปีศาจแดงจะได้เห็นสามประสานสัญชาติผู้ดี ในแดนหน้าทั้งมาคาราฟอร์ด เมสันกรีนวูดและเจดอนซานโชลงล่าตะข่ายให้กับทีมในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอน 3. ลิเวอร์พูล คิเลียน เอ็มบัปเป้ หงแดงกลายเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่มีสิทธิ์จะคว้าตัวเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมมากที่สุดในเวลานี้ หลังจากนักเตะประกาศขอย้ายทีมหลังจบฤดูกาลเนื่องจากต้องการหาความท้าทายใหม่ๆ และแม้ว่าดาวยิงปารีเซียง จะมีข่าวสนใจย้ายไปเล่นให้กับมาดริดก็ตาม แต่ด้วยสถานภาพทางการเงินของสโมสรในเวลานี้ทำให้พวกเขาไม่สามารถทุ่มเงินมหาศาลในการดึงนักเตะระดับซุปตามาร่วมทีมได้เหมือนเมื่อก่อน ทำให้หงแดงกลายเป็นทีมที่หลายสื่อคาดว่าจะเป็นเป้าหมายต่อไปของเอ็มบัปเป้ และด้วยสถานการณ์ในทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่แทบจะหมดสิทธิ์ในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว รวมถึง3ประสานในแดนหน้าพวกเขาก็อายุย่างเข้าเลข 3 กันแล้วทุกคน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเติมความสดใหม่ให้กับทีมในช่วงซัมเมอร์ และแน่นอนหากนายใหญ่ชาวเยอรมัน เห็นพ้องต้องกันว่าพวกเขาต้องการเอ็มบัปเป้อย่างจริงจัง หนึ่งใน3กองหน้าอย่างซาดิโอมาเน่ โรเบโต เฟเมโน และโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะต้องโดนขายเพื่อนำเงินมาสมทบทุนในการครั้งนี้ ซึ่งคาดว่าค่าตัวของแชมป์โลก 2018 จะอยู่ที่ประมาณ 150 ล้านปอนด์เลยทีเดียว อันดับ 4 เชลซี เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ ก่อนหน้านี้ยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างตกเป็นข่าวกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์มาแล้ว แต่กลายเป็นเชลซีที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ หลังการแต่งตั้งโทมัส ทูเคิลเป็นกุนซือคนใหม่ ด้วยฟอร์มการยิงประตูของติโม ไวเนอร์ที่ย้ายมาจากแอร์เบไลป์ซิกเมื่อช่วงซัมเมอร์ยังไม่สามารถเป็นที่พึ่งพาได้ เชลซีจึงมีแผนที่จะดึงดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์เข้ามายกระดับทีมในซีซั่นหน้า เพื่อกลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง และมีความเป็นไปได้สูงที่ดอร์ทมุนด์จะยอมปล่อยกองหน้าอันดับหนึ่งของพวกเขาออกจากทีมหลังจบฤดูกาล หลังมีแนวโน้มว่าจะพลาดการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ซึ่งก็เป็นเหตุผลเดียวกับที่เตรียมขายเจดอนซานโช เพราะพวกเขาจะได้ไม่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายมหาศาลในขณะที่รายได้ลดลง นั่นเท่ากับว่าเราจะได้เห็นเชลซีที่อุดมไปด้วยแนวรุกจากบุนเดสลีกาประกอบไปด้วยติโมแวร์เนอร์ ไคฮาเวิร์ดและเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ในฤดูกาลหน้าก็เป็นได้